สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Sunflower and Stargirl นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ Gemini นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ การอ่านนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะ สามารถสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างชาวสองกับชาวมิถุนเองด้วยนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะ มันอาจจะสลับสับฝั่งกันได้แหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ความรักของคุณนะคะในอดีต เป็นยังไงบ้างคะระหว่างคุณกับเขาค่ะ โอเค King of Wands Tower Queen of Cups Three of Wands โอเคค่ะ การอ่านนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคุณเป็นคนที่ใส่ใจนะคะ เป็นคนที่เวลารักใครแล้วเนี่ย เป็นคนที่รักจริงมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่พร้อมที่จะเสนอความรักให้กับ ฝั่งเขาอะค่ะ ตัวเขาอะมันอาจจะเป็นคนที่ เจ้าชู้นะ อืม คนที่ตั้งใจทำงานเก่ง เขามีตัวเลือก มี option มี หน้าที่การงานที่ดี เขาถือว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์ คนหนึ่งเลยในสังคมนั้น อืม หน้าที่การงาน ตำแหน่ง ลักษณะนิสัย การแต่งตัว การพูดคุย เหมือนลักษณะคนที่มีความเจ้าชู้ ในตัวเอง แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยว่าเขาว่าเจ้าชู้นะ ตัวคุณนะคะ ตัวคุณเป็นนอกจากแบบคุณให้ความรักเขาแล้วอย่างเงี้ย มันมีสถานการณ์บางอย่างที่มันแบบว่าจบลงแบบ ปุบปับฉับพลัน แล้วมันทำให้คุณเสียใจมากๆ ซึ่งสถานการณ์เนี้ยนำไปสู่การเลิกลากัน การไม่เข้าใจกัน การผิดใจกัน และในสุดท้ายอะค่ะ มันเป็นแบบว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เคยชัดเจนสักทีหนึ่ง ซึ่งคุณทุ่มไปมากเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายอะมันก็เหมือนแบบว่าเติม เติมลมในอากาศ มันก็หมุนวนอยู่อย่างนั้นนะคะ มันไม่มีความ ไม่มีการพัฒนาอะไรเลย ตัวคุณนะคะที่จะต้องเจ็บในความสัมพันธ์นี้ มาลองดูในปัจจุบันกันดีกว่าค่ะ ทีนี้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ อืม Universe หลักๆนะคะ energy ของคุณน่ะ คุณอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะไม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนว่า คุณพยายามที่จะเข้าใจเขาทุกๆอย่าง แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทำให้คุณรู้ว่าบางครั้งเนี่ย การพยายามอะไรกับใครบางคนที่มันไม่สามารถที่จะ พยายามได้อะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ผิดแล้วก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ที่จะพยายามที่จะเป็นคนปรับตัว พยายามที่จะปรับอารมณ์หลายๆความรู้สึกเลยล่ะ เพื่อที่จะเป็นการเริ่มใหม่กับตัวคุณเอง คุณจริงๆแล้วอะคุณ คุณก็เหมือนแบบเสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เมื่อความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่สามารถไปต่อได้หรือทำอะไรได้ เนื่องจากตัวเขาอะค่ะ เขาเจอคนเยอะนะ ตัวของคนคนนี้ที่คุณคุยอะค่ะ แล้วมันทำให้เขา เขามีทางเลือกเยอะ เขาได้สื่อสารกับคนหลายคน เขาได้เดินทางไปพบปะผู้คน ตลอดเวลาค่ะ มันทำให้เขามีโอกาสที่จะได้เจอ option เจอตัวเลือก เจอการเปรียบเทียบระหว่างคุณกับคนอื่น เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นไปได้แน่นอนที่ตัวเขาอะอาจจะหวงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็จริง แต่ตัวเขาก็จะสำรวจ option ไปเรื่อยๆเหมือนกัน มันเลยทำให้คุณ อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอะ เนื่องจากตัวคุณเนี่ย คุณรู้นะคะว่าถ้าไปต่อหรือไปต่อไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะเป็นการความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณปวดหัวและก็เครียด และในที่สุดอะ มันก็จบลงอยู่ดี มันก็จะจบแบบซ้ำๆอยู่ดี มาดูนิดนึงค่ะว่าไพ่อยากแนะนำหรือว่าอยากจะบอกอะไรมั่งคะสำหรับเดือนนี้นะคะของชาวราศีมิถุนค่ะ อืม มีเกณฑ์นะคะที่ว่าถ้าคุณจะ อยากจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้อะค่ะ คุณจะต้องตัดใจจากเขานะคะ เนื่องจากความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไปต่อเนี่ย Tower Three of Swords พังนะคะ ถ้าไปต่อแล้วแบบว่าคุณไม่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน มันเหมือนมันผิดหวังตลอดเวลานะคะ ถ้า ถ้าคุณพยายามที่จะไปต่อเรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้ มอบโอกาส มอบเวลา มอบความรัก ความรู้สึกดีให้กับเขาอะค่ะ เขาไม่ค่อยเห็นนะคะ เขามีตัวเลือกอื่นๆ เขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนไกลกับคุณนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเสียใจ แล้วก็เสียดายเวลาด้วย เพราะในที่สุดแล้วอะ เหตุการณ์เนี้ยมัน มันไปไม่ถึงฝั่งอะค่ะ ถ้าคุณจะคบกับคนคนนี้นะคะ เพราะสถานการณ์เนี้ยตัวเขายัง ยังรู้สึก เอ่อ มีอีโก้ในตัวเขาอยู่เลยว่ามีคนมาชอบเขาเยอะ หรือว่ามีคนที่มาสนใจเขาเยอะ เขายังไม่จำเป็นต้องเลือกตอนนี้นะคะ ตัวเขาอาจจะมีความรู้สึกที่เป็น immature อะค่ะ เป็นคนที่ <laughs> วัย วัยไม่โตเต็มที่อะค่ะ โตแค่ตัว สมองไม่โต จิตใจไม่โต เป็นคนที่ยังไม่ได้ผ่าน spiritual awakening หรือคนที่มันไม่ได้ผ่านอะไรมามากอะค่ะ เป็นคนแค่กินดื่มเที่ยวเล่นนอน ทำงาน เจ้าชู้ เจอคนเยอะๆ สนุก ปาร์ตี้ ไปวันๆ แค่นั้นเอง ตัวเขา ตัวเขาคิดไม่ได้นะคะ ในเรื่องของว่า จะ เป็นผู้ใหญ่พอที่จะคบกับคนคนหนึ่งแล้วอยู่ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วจะเจอคนที่จริงใจ เขายังไม่ต้องการคนที่ ที่ดีพร้อมสำหรับเขานะคะ เขาต้องการที่จะ one night stand ไปเรื่อยๆ have fun สนุกกับชีวิตของเขา ซึ่งคนแบบนี้ค่ะ ณ ตอนนี้ถ้า ถ้าคุณเข้าไปโดยที่แบบเขายังเป็นประมาณนี้อยู่นะคะ ตัวคุณจะทุกข์ใจและเจ็บปวดมาก และมันจะนำประสบการณ์ที่ เจ็บยิ่งกว่าเดิมเรื่อยๆมาให้คุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่แนะนำว่าทางที่ดีที่สุดนะคะ คุณเทเขาแล้วเดินทิ้งได้เลยนะ มันไม่มี ไม่มีประโยชน์นะคะ ที่คบกับคนพวกนี้ ต้องใช้กับ ใช้คำว่ากับคนพวกนี้จริงๆนะ เพราะว่าพวกนี้คิดไม่ได้นะคะ เออ คนบางคนก็เกิดมาก็เขาคิดไม่ได้อะค่ะ ไม่ว่าถึงเขาจะโตอายุเยอะแค่ไหน แต่จิตใจเขา เขาไม่เคยโตนะคะ สมองเขา เขาก็ไม่โตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องเลือกตัวเองค่ะ เดินหนีออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้นะคะ มันการที่เก็บความสัมพันธ์ไว้หวงไว้ มันไม่มีประโยชน์กับที่จะหวงความสัมพันธ์กับคนประเภทนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดินออกมาค่ะ คุณรู้อยู่แล้ว คุณมีเซนส์ คุณรู้อยู่แล้วว่าลึกๆแล้วเขาแอบไปทำลับหลังอะไรคุณบ้าง เขาไปพูดเรื่องไม่จริงอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้กับคนอื่นหรือเปล่า อาจจะมีก็ได้ อืม แล้วไพ่แนะนำให้คุณสร้าง healthy boundary ที่ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ก็บอกไปเลยว่ามันไม่นะคะ คุณไม่โอเคสำหรับพฤติกรรมแบบนี้ แบบนี้ ซึ่งการที่คุณไม่โอเคอะค่ะ มันไม่ใช่เป็นการเรียกร้องอะไรที่มันเกินไปนะคะ มันเป็นพฤติกรรมเรียกร้องที่เป็นปกติของคนทั่วไปในการที่จะใช้ชีวิตคู่ในการเป็นแฟนกันเท่านั้นเองอะ มันเป็นมาตรฐานของการเป็นแฟนในการที่คุณเรียกร้อง แต่แค่มาตรฐานแบบปกติของคนทั่วไปอะค่ะ ศีลสามัญสำนึกอะค่ะ เขาให้คุณไม่ได้นะคะ เพราะตัวเขาไม่มีตรงนั้น เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะจบแล้วก็เทความสัมพันธ์นี้ทิ้งนะคะ เดินออกมานะคะ คุณจะพบเส้นทางประตูชัยชนะแห่งความสว่างแสงสดใสมันรอคุณอยู่ อืม ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมี good energy อยู่รอบตัวเนอะ มันเหมือนตัวเขาอะค่ะ เขาเรียกว่า low vibration นะคะ พวก vibration ขึ้นชั้นต่ำอะ ขึ้นต่ำๆอะค่ะ มันจะดึงแบบ ดึงเราไปอยู่ในจุดที่แย่ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องตัดพวก toxic people พวกนี้ออกจากชีวิตคุณนะคะ แล้วคุณนะคะจะประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักเลยนะ แล้วก็ชื่อเสียงด้วย สถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ที่อุ๊ยเป็น The Star คุณจะฮิวตัวเองได้ คุณจะประสบความสำเร็จ งานหน้าที่การงานการเงินความรัก ทุกอย่างจะมาเสิร์ฟให้กับคุณเลยค่ะ ถ้าคุณตัด toxic คนนี้ออกไปจากชีวิตนะคะ บางครั้งมันก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปคบกับคนเดิมนะ อืม จริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ ลองคิดทบทวนดูแล้วกันนะคะว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยค่ะ คุณต้อง make a choice เลือกตัดสินใจ choice ของตัวเอง เลือกตัดสินใจเส้นทางชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะว่าเราคือเรา คุณคือคุณนะคะ คุณไม่ใช่เขา ไม่ต้องให้เขามาตัดสินใจให้กับการที่จะต้องรับภาระความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่รอเขานะคะ ในเมื่อเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นเดินออกมานะคะ คุณจะชนะแบบสวยๆใสๆหล่อๆเท่ๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำยังไงกับกับคุณบ้างนะคะ ถามพี่ไพ่ดีกว่า จะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ เนอะคำถามนี้น่าถามมาก จะมีคนใหม่เข้ามาสนใจไหม เราจะมีความรักที่มันดีกว่านี้ไหมคะ อืม อุ้ย มี โอเค Ten of Cups มีแน่นอนค่ะ ความสุขความสมหวัง คู่รักที่คุณต้องการเนี่ย รอคุณอยู่นะคะ Ten of Cups มันคือครอบครัวที่มีความสุขอะค่ะ คนที่คุณหวัง คนที่คุณพอใจ ที่สามารถเป็น give and take ในความสัมพันธ์ในความรัก ความรู้สึกให้เท่าๆกัน รับเท่าๆกันนะคะ คนที่แคร์ที่จะมาแคร์คุณนะคะ มาแคร์ความรู้สึกคุณ อยากจะมาสร้างแบบว่าครอบครัว มาสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับคุณนะคะ มีนะคะ ถ้าคุณเลือกเดินออกมา อย่างที่ไพ่บอกนะ ไพ่ปัจจุบันบอกว่าถ้าเดินออกมาคุณจะชนะใสๆ และไพ่อนาคตบอกว่าคุณจะเจอนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย Ten of Cups Ten of Pentacles สิบถ้วย สิบเหรียญ มันไม่มีอะไรกว่านี้แล้ว The Hermit เดินออกมาค่ะ โชคชะตา ใต้ bottom โชคชะตากำหนดให้คุณเลือกตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเลือกตัดสินใจดีๆนะคะ Ten of Cups Ten of Pentacles สิบ สิบถ้วย สิบเหรียญ The Hermit คุณจะมีความสุขความสมหวังร่ำรวยเงินทองทุกอย่าง จักรวาลจัดสรรให้คุณน่ะได้พบเจอสิ่งดีๆ คุณสมควรที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ คนราศีมิถุนเนี่ย Gemini เนี่ย คุณเป็นคนที่ดีมาก อืม คุณไม่เคยใส่ร้ายใคร ไม่เคยแบบว่ารังแกใคร เวลาคุณมีคนรัก คุณทุ่มเทความรักสุดตัวเลย คุณจริงใจกับเขามากๆ แล้วมันไม่สมควรที่คุณจะได้รับ deserve กับคนที่มันแย่ๆ คนที่เหมือนเขาอะค่ะ มันไม่สมควร เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเลือกออกเดินออกมานะ Hermit ความสุข ความสมหวัง ความแบบ เขาจะไม่ทำให้คุณปวดหัว ไม่ทำให้คุณเสียใจ ไม่ทำให้ต้องมีความรักสามเศร้าอ่ะ คุณจะเจอคนที่เขารวยด้วยอ่ะ รวยมากๆ เวลาคบกันไป รักคุณมากๆ รวยมากๆ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีลูก มีอะไรที่คุณต้องการนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้ว ครอบครัวฝ่ายเขาฝ่ายคุณนะคะ ก็ยินดีในความสัมพันธ์นี้ ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้อง ปกปิด หรือว่าบางคนเนี่ยไม่เคยจะไปเจอครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยที่จะเป็นความสัมพันธ์เหมือนปิดซ่อนน่ะ มันไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน บางคนนี่ไม่เคยโพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวคุณเลย อาจจะสลับสับฝั่งกันได้นะคะ แต่ณตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณเลือกนะคะ คุณเลือกเลือกที่จะ go with the flow เนอะ judgment มันคือการตัดสินของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของโชคชะตาจริงๆนะคะ คุณสมควรได้รับแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปฝืนนะคะ โชคชะตานำพาคุณให้พลิกกลับ เจอกับสิ่งดีๆ การงานการเงินครอบครัวที่ดี เจอคนใหม่ที่มันดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ ตามนั้นเลยค่ะ อย่าฝืน แล้วคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ชัยชนะความสุขการงานการเงินรอคุณอยู่จิตใจที่สงบสุข ไม่ต้องแบบว่าไปว้าวุ่น กับการที่ไปแคร์กับเขาเยอะๆอะค่ะ มัน มันไม่ส่งผลดีกับตัวเองนะคะ เดินออกมานะคะ มาดู มาดูดีกว่าว่า Romance Angel แนะนำยังไงบ้าง อืม เปิดใจนะคะ ในกรณีนะคะที่ Your Soulmate กำลังเข้ามานะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่าง บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคู่เกี่ยวกับ เอ่อ ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนานะคะ เป็นระยะทางไกล หรือว่าเป็น เป็นคนที่เราไม่คุ้นชินมาก่อน เราไม่อาจไม่เคยแบบ ไม่เจอในสังคมอย่างเรามาก่อนนะคะ เขาอาจจะรวยมากๆ ดีมากๆ การศึกษาแบบ เออ มันต่างกัน มัน มันเหมือนที่คุณไม่เคยเจอในสังคมนี้เลย อาจจะสลับกันก็ได้ แต่ตัวเขาเนี่ยค่ะ เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วเป็นคนที่มีเงินด้วยนะ มีการศึกษาดีด้วยนะคะ ลองรับไว้พิจารณานะคะ อืม คนคนนี้อาจจะเป็น คนในอดีตชาตินะคะ ที่คุณเคยเจอกันเมื่อ past life ในอดีตชาติอะค่ะ เป็น past life ที่แบบว่าเคยเป็นคู่กันแล้ว คู่ที่มันไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมอย่างเขาอะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดใจนะคะ รอรับการ เขาเรียกว่า รอรับการกลับมาของ past life relationship อะค่ะ คู่รักในอดีตที่คุณรอคอยกันมาเนี่ย เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ เพราะว่าถ้าคู่ อืม จริง มี passion ต่อกันมากๆ เพราะฉะนั้นเปิดใจนะคะ เอ่อ อยากให้ ปล่อยจิตใจตัวเองอะค่ะ ให้มันสนุกสนานกับความสุขที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ จัดสรรให้คุณได้มาเจอ ได้มาพบรักกับคนคนนี้ คู่คนนี้นะคะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในชีวิตนี้คุณอาจจะไม่เคย เจอใครแบบนี้เลยก็ได้นะคะ คนนี้เขาจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ ทำสวยทำหล่อไว้นะคะ เตรียมเจอรับคู่ครองที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลจัดสรรมานะคะ ท่านดูคุณอยู่นะ และท่านรู้ว่าคุณดีแค่ไหน คุณเหมาะสมแค่ไหนกับสถานการณ์ ที่คุณควรจะเจอคนดีๆ สิ่งที่ดีอะค่ะ และตอนนี้อะไรที่คุณขอนะคะ ท่านกำลังนำมาให้แล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเตรียมรับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆด้วยนะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ ขอบคุณสำหรับ Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย